สาวตกงานหันพึ่งบารมีหลวงพ่อรวย ใจดีไม่สงวนสิทธิ์เผยชัดๆ เลขเด็ดเสี่ยงของวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ แนวทางนี้คลิปนี้ถือเป็นอีกชุดที่เปิดเผยจากสาวสวยวัยละอ่อนที่ตกงานในช่วงโควิด หันพึ่งบารมีพระเงินพระทอง ใจดีไม่สงวนสิทธิ์เผยชัดๆ ชุดเลขเสี่ยงของงวดนี้ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวของสาวสวยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ได้รับผลกระทบจากพิษของโควิด สิบเก้า แบบเต็มๆ เพราะโรงงานที่เคยทำอยู่ซึ่งถือเป็นแหล่งรายได้หลักในการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ปิดมาแล้วมากกว่า สาม เดือน ส่งผลให้ในตอนนี้ไม่มีงานทำ รายได้หลักก็ไม่มี ต้องหาเช้ากินค่ำไปวันๆ เงินเก็บที่เคยมีอยู่ก็ถูกนำมาใช้จนจะหมดแล้วมองไปทางไหนก็มืดทั้งแปดด้าน ดังนั้นมาในวันนี้ซึ่งถือเป็นวันดี จึงขอตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเดินทางมากราบไหว้ขอพร พระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ณวัดสว่างอารมณ์แคแถว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ทั้งนี้ก็หวังพึ่งบารมีให้ท่านช่วยเหลือและหวังปังหวังเฮงกับคนอื่นเขาบ้าง และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะก่อนเดินทางกลับน้องเขาก็ไม่ลืมที่จะยกกระบอกเซียมซีขึ้นมา พร้อมตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าองค์ของหลวงพ่อรวยว่า หากลูกมีโชคมีลาภก้อนโตจะนำไข่ไก่สด ข้าวสารน้ำดื่มมาถวายทำบุญให้กับวัด เพื่อให้ทางวัดนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ รวมทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า พร้อมกับเขย่าเซียมซีสามครั้ง ซึ่งเลขเซียมซีที่ได้ก็สวยๆชัดๆ หนึ่งหนึ่งหกสองแปด ชัดๆอีกรอบนะคะ จากการเขย่าเซียมซีสามครั้ง ได้เลข หนึ่งหนึ่งหกสองแปด สาธุค่ะ เอาเป็นว่ายังไงเรามาลุ้นกัน ว่าสาวสวยผู้สิ้นหวังจากการตกงานคนนี้ จะสมหวังปังๆเฮงๆไหม แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ